เอาสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน map ของ intrusion นะอย่างเงี้ย
นี่มาห้องนี้ดิ
ก็ นี่สามคนเนี่ยเอ้า
อันนี้ chapter 1ไม่ใช่เหรอ
กูล้อเล่นกูล้อเล่นอันนั้น
โอเค
อ๋ออันนี้คือโชว์โง่ไป
เอา เฮ้ย โอ้ยมึงออกเข้าออกทำไมวะอี
อ๋อ อ๋อ
เออโอ้ยหน้าจอสั่นอีก
อ๋อ
มัน
ก็สำหรับเกมนี้นะครับก็จะ เราเนื้อเรื่องก็คือเราเพิ่งย้ายมาจากบ้านใหม่นะครับนี่เอาเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเตียงวะแม่
ไอ้เหี้ยมึง
แน่นอนกูไปหาข้อมูลหมดละ
งมอง
โอ้โหทำการบ้านมาดีแล้วพวกมึงสูงจังวะไอ้เหี้ย
นะ แน่นอนกูมึงเตี้ยเหมือนคลิปที่แล้วไงคอยแม่งเตี้ยคนเดียว
กูนึกว่าตอนนั้นกูนึกว่ามึงแปลกนะจริงๆแล้วกูแปลกเองนี่หว่า
ไอ้เหี้ยนี่ก็คนหนึ่งเอาเฮ้ย ไม่คล้ายเกมรอเลยอ่ะ
พรุ่งนี้กูต้องย้ายของออกจากห้อง
ประมาณนี้
ห้องอ่านไม่ทัน
อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อ
ข้าม
6 วันก่อนปีใหม่ What the
เยส
เอ้าปิดหาพ่อมึง
มันบอกให้หาห้องของเราอะแล้วห้องเราอยู่ห้องไหนอะเออน่าห้องนี้หรือเปล่าห้องที่มันเปิดได้นี่
มาก่อน เปิดโอ้โหกูเปิดทุกโอ้โหเปิดทุกอย่างเลย
เฮ้ย
เล่นละเล่นละ
แต่มัน smooth อย่างนั้นนี่มันเกมดีนี่หว่า
เกมดอป่ะน่ะ
เออ มันไม่บอกให้แพ็คหนังสือแพ็คหนังสือกับ
เอาย้ายของไงย้ายของไง
ก็คือย้ายของอ่ะ
เสื้อ
ก็เอาเสื้อผ้าออกอะไรอย่างเงี้ยเออ
แม่งเหมือนเป็นโจรเลยเฮ้ย
ก็แบบเข้าใจหน่อย
ครับผม
อ๋อนี่ยังมีชั้นหนังสืออีก
ไหนวะ
สัตว์แม่งอ่านเยอะชิบหายเจ้าของห้อง
เฮ้ยมันฉลาดพวกเราเนี่ยเอ้ยอ้าว
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้โหมึงฉลาดด้วยเหรอ
โคตรฉลาดเอาเฮ้ย
โอ้โหเอาเฮ้ยเอา
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
ไอ้ดอนเขา
เอาทำไม
รัช
อยู่ด้วย
จอดำวะ
รัชปะเนี่ย รัช
What the hell
ราชาเกมโด
แปลกจังไฟดับฉันต้องไปห้องไฟฟ้าฝั่งตรงข้ามเพื่อทำให้มันทำงานได้อีกครั้งเฮ้ย ชิบหายแล้วมันได้เวลาผจญภัยแล้ว
ไอ้เหี้ยดอนแม่งน่ากลัวมัน ไอ้ดอนแม่งสว่างอยู่คนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ย กูตัวสูงยังวะ
กูตัวสูงอะแม่งตัวโคตรเบิ่ม
กูอยากสูงมั่งเกิดอะไรขึ้น
อ้าวกด E เปิดอ้าว ต้องหารหัสเหรอรหัสอะไร เอ๊ะฉันต้องพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อจดจำเอ้า
อืม
อะไรของมึงมึงเอาหลีกไปได้ขออ่านนะ
เหมือน
<laughs> แปลภาษาไทยแปล
<laughs> แปลภาษาไทย
รหัสมันคืออะไรแล้วนะ ฉันพยายามจะจำมันให้ได้อยู่เหมือนเราเคยจำได้แต่เราตอนนี้เราจำไม่ได้แล้ว
ต้องไปหา ก็คือก็คล้ายๆมึงนะแบบสมองแบบ
อะไรอะไรอะไร
<laughs>
นี่หรือเปล่าในลิ้นชัก ห้องโถงเนี่ยเปิดไฟได้ไหมวะไม่ได้อะมาทางนี้ดิ
ไหน เดี๋ยว กด E หมดเลย
กลัวกลัว
มันจะไปอยู่ตรงนั้นได้มันต้องอยู่ห้องตัวเองดิ
เออว่ะไอ้คอยมึงแม่ง
เอ้าเวียเออ
<laughs> ห้องน้ำเดี๋ยวนี้เขาแปะรูปมันด้วยเหรอวะ
นี่ถ้าบ้านคนรวยอ่ะ
โอ้ยเยสแล้วบ้านมึงอะ
บ้านกูจนไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ของกูลงกูดูมีแต่คนเก็บอาการเอ้าทำไมอ่ะ
อ๋อ เอากูตายเลย กู กดเลขมั่วแล้วแม่งกูตาย <laughs>
โอ้ โคตรเอ๋ออะ
เอาไว้เดี๋ยว
กลัวหลอนมาก
อย่ามันได้เลย กด E
อ๋ออ๋อ
อ๋อไอ้ดอนมันใช้งานอยู่อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เอ้ามันให้ไปเก็บของในเครื่องครัว
แพ็คเครื่องครัว เย้ฉลาดปะ
เฮ้ยรู้สึกวิ่งไวขึ้นหน่อย
คอยมึงหันหน้ามาหน่อยดิ ไอ้ที่แม่งหน้า
กู Slender Man นี่เก็บจานนี่
เอ้ยเดี๋ยวกูก่อนกูได้ก่อนกูได้ก่อนกูได้ก่อน
เอ๊ะเนี่ย
แม่งมันมีเสียงบิ้วอะ
เครื่องครัว เออ
ให้ไปนอนในห้องเหรอนี่มานอน
ไปนอนไป เอามานอนเอ้า แม่งกูยังไม่ทันกดเลยเสียงสตาร์ทรถ
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
ย้ายบ้านแล้วตะกี้คือเบสไอของน้ำจิ้มไหมอ๋อ
อ๋อ ฉลาด นำเสนอ
ไปนะโง่ตั้งแต่ยังไม่เปิดเกมเลยตายโง่ตั้งแต่ยังไม่เปิดเกม
อย่าดิอย่าดิย้ำจังเลย
อ๋อแต่ขยี้จัง
ขยี้ใจ intrusion วันขนย้ายฉลาดไหมฉลาด5
อ๋อ
ชั่วโมงหลังจากนั้น
<laughs>
<laughs> เราต้องขนย้ายสินค้าใช่ไหมโอเคไป ไอ้เหี้ยเยอะด้วยนะประเด็น
วิ่งได้ไหมเนี่ยยังวิ่งไม่ได้เลย
กูต้องไปไว้ไหนอ่ะ
ต้องตั้งของก่อนจะมืด
ได้ แล้ว
ไม่ใช่ว่าแบบมีเวลานะเหมือนไอ้เกมมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวอ๋อนี่เหรอฟังนี่เหรอ เฉางอยอ่ะ
คันขอเกาก่อน
อีกอันนึง <laughs> เกาแม่งนิ่งเลย
หยุดเดินเท่ากับไว้เกา
เลยครบแล้ว
เสร็จแล้
เยี่ยมมาก
ว โอ้โห
นี่ไงกูรู้ดี
จำเสียงในเกมได้อีก ฉันเหนื่อยมากหลังจากนั้นหลังจากที่ขับรถมันทั้งหมดฉันควรไปนอน ไป
แล้วห้องนอนอยู่ไหน
เออเนี่ยตอนนี้ก็ควรไปนอน
นอน
อ้าวไม่มีเตียง
ในห้องนี้เปล่าอันนี้ไงโอ้แม่งเตียงไม้ครับกูได้ก่อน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 
อ๋อ กดเลยกูจะได้นอนตาม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แม่งทำไม
เสือ เดี๋ยว เอา
แม่งตื่นมาเจอหน้า
เกิดมากูเกิดมากูซ้อนกับไอ้ดอน
ตื่น เฮ้ย
เร็วๆ
อะไรอ่ะ
ให้ไปฮอลเวย์ไปลิฟต์ที่ฮอลเวย์
อ๋อ กดวิ่งได้ปะ เปิดดิเออ
อยู่ทางไหนวะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
วิ่งได้ไหมเนี่ย
โอเคโอเค
วิ่งไม่
ไม่
ระเบิดนี่เนี่ย
ได้เว้ย
รีบเหรอ
เหมือนจะเป็นในฝันนะ
โอ้มึงเน่อเลย
ใช่เหรอ เปิดไฟแดงเอ้ย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยสูงสองตัว
ทำไมรู้สึกมันพวกมึงแม่งไอ้เหี้ยเหมือนคลิปที่แล้วแม่งชอบมองหน้า
ต้องมองเงยขึ้นด้วยนะ
แตงโม
เอาแล้วทำไมกูมาอยู่คนเดียวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะอ๋อแล้วทำไมอ๋อเออกูอยู่คนเดียวเอาวะ
ชิบหายแล้ว
เหมือนเป็นฉากคาสินเอ้า
เอาเอาเอา
ลิฟต์ล่วงเลย
<laughs>
เอาเฮ้ย
เอาเอา
เดี๋ยว ที่ไหนอะ
แล้วทำไมกูอยู่คนเดียวอ่ะ
นี่เหมือนจะเป็นในฝัน
เออทำไมกูอยู่คนเดียวอ๋อชิบหาย
โอ้ยพวกมึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวสักพักมึงก็โหลดมาใช่ไหมเรื่องของคุณ
โอ้ เฮ้ยกูเจอ
ไอ้กูรันไอ้กูแอบใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะ
เย็นหนาว ใช่เหรอ
แอบได้มึงต้องเดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็มันจะเจอผีตัวนึงมึงแอบใต้โต๊ะก่อนด้านซ้ายอ่ะ
ด้านซ้าย
เอ้าแต่กูตายแบบ
นี่เหรออ๋อนี่เหรอ
เอ้า
ผีอยู่ข้างหน้ากูอะกูว่าเดินไปหามันกูนึกว่าจะเป็นฉาก
ถึงมาไหม
cutscene เลย
กูใส่เลย
อะไรของมัน
เอาแม่งตายคน
ทันไหมเนี่ยโต๊ะไกลอีกไอ้สัตว์
เฮ้ยคอย
กูแอบทีละโต๊ะเลย
ไอ้คอยแม่งกำลังกลัว
กูแอบต่อ
แอบต่อ
ไหนว่ามัน คานอะไรวะ
กลัวมากไอ้นี่มึงดูหน้าจอกูเหรอ
เออกูดูอยู่เนี่ยโค้ด
เออ
กูแอบทีละอันเลยเฮีย
สั่ง เจออันไหนแม่งกดแอบเลยเหี้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์เนี่ย
กลัวมาก
แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสุดท้ายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอใช่เหรอ
เร็ว วิ่งไป
เออจริงจริงใช่
เย
เปิดป้ระตูอ้าวจบแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยจบแล้ว
ใช่เอ้า
ก็คือตั้งเกมไปแค่นั้น
อ่ะอันนี้คือแค่นี้จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาไม่ได้ช่วยเลยมากับเพื่อน